เช้านี้ทำข้าวต้ม ไก่ทะเล ปนกันหมดเลยค่ะ <laughs> จัดถวายก่อน นี่ของถวายค่ะเพื่อนๆ ได้เวลาถวายแต่เช้า เพราะว่าถ้าแดดออกเราไม่ไหวค่ะ <laughs> เช้ามาก็ทำให้เสร็จ กิจกรรมแล้วก็สบายใจ ไอ้บอดี้การ์ด อากาศก็เริ่มเย็นๆบ้างแล้วค่ะเพื่อนๆ ใต้เตียงกล้วยไม้โทรมไปเยอะ เพราะว่าลูกรื้อสวนไงคะ รื้อสวนรื้อต้นไม้ ก็จะฟื้นตัวได้ คงต้องซื้อมาเสริมใหม่ โอ้ ลูกห่านมากินข้าวแล้ว เดี๋ยวแม่ให้ใหม่นะครับ <laughs> ดอกปีบค่ะเพื่อนๆ เต็มต้นเลยค่ะ แล้วก็ชงโคหอม โอเคนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ของถวายพร้อม